101 ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
โดยต้องการความชัดเจนในแนวทางลงทุนเลือก RMF และ LTF กองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 บลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร 1725 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 02 657 5757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย วางแผนการเงินวางแผนชีวิตวางแผนอย่างมั่นใจกับนักวางแผนการเงิน CFP
ทำไม RMF LTF ของกองทุนบัวหลวงเป็นกองทุนแรกที่ผมเลือก เพราะเชื่อมั่นในความชัดเจนของแนวทางลงทุน เฟ้นหาตราสารจากธุรกิจอนาคตดี เน้นจับจังหวะที่ใช่เข้าลงทุน เพื่อสร้างโอกาสรับผลตอบแทนสม่ำเสมอในระยะยาว สอบถามที่ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 หรือกองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุน RMF LTF ของกองทุนบัวหลวง ชัดเจนในแนวทางลงทุน
14 ปี บนเส้นทางที่ไทยเบฟมอบความอบอุ่น บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ยังคงเดินทางมอบความอบอุ่น ช่วยพี่น้องผู้ประสบภัยหนาวเป็นปีที่ 14 กับโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวปีที่ 14
คุณเสกสรร โตวิวัฒน์ค่ะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายสื่อสารองค์กรจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมบัวหลวงนะคะสวัสดีค่ะคุณเสกสรรค่ะ
ครับ สวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
โค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะคุณเสกสรร หายใจอีกนิดนึงก็หมดปีแล้วเนาะ
หายใจให้ถึงสิ้นปีด้วย
ครับ
เอาเป็นอด่ช่วงนี้ทนหน่อย
นี พูดกันมาทั้งปีนะ RMF LTF เนี่ยไม่รู้มีใครซื้อเฉลี่ยไว้มั่งหรือเปล่า ถ้าไม่ซื้อตอนนี้ก็ว่าจริงปีนี้อาจจะถือว่ายังไม่ค่อยสายไปเท่าไหร่เพราะหุ้นโดยเฉลี่ยก็ไม่ได้ขึ้นเยอะเนาะ
ก็ใช่ครับ แต่ว่าคือก็ไม่อยากให้มานั่งลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วปีนี้โชคดีหรือโชคร้ายก็คือ
อืมอืม
เพราะว่าอีก2 เดือนไม่ใช่เดือนครึ่ง
อืม
เดือนครึ่งนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ
อืม
ที่อยากจะคุยวันนี้ก็ย้ำอย่างเดิมที่คุยตลอด
อืม
ใครที่ยังไม่ได้ซื้อเหลือเดือนครึ่งนะครับ
อืมอืม
ต้องซื้อแล้วนะครับอย่าไปรอช่วงท้ายๆถามว่ามันหมายถึงว่าหุ้นมันจะขึ้นใช่ไหมที่มาบอกอย่างนี้บอกว่าก็ไม่รู้หรอก
อืม ครับ
เพียงแต่ผมแค่รู้สึกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเอาเรื่องของการลงทุนเรื่องของเราเรื่องของเงินออมที่มีนะครับที่ตั้งใจจะลงในซื้อเพื่อ RMF LTF ลดภาษีปีนี้
อืม
ไปเสี่ยงกับตลาดในช่วงท้ายปี
ครับ
อย่างเดียวโดยไม่จำเป็น
เอ๊ะแต่ในนี้ก็วันก่อนก็มีคนถามกันว่าประเด็นส่วนหนึ่งก็คือเนื่องจากไอ้อัตราภาษีใหม่ จนถึงวันนี้รัฐบาลครม.ก็ยังไม่ได้ออกมาเป็นอะไรชัดเจนทีนี้เวลาเราคิดไอ้คำนวณภาษีเราเอาไงดี
คือคุณซื้อได้เท่าเดิมเพราะว่าอัตราที่เสียนั่นมันหมายถึงว่าคุณจะเสียภาษีในอัตราที่ลดลง
อืมฮึ
ถูกไหมครับแล้วก็
อืม
ผมคำนวณคร่าวๆอย่างที่มีคนเขาทำมามันก็จะเสียลดลงกันคนละไม่เยอะนะครับ
อืม
แต่รายได้ทั้งปีของคุณคูณ 15% ที่ซื้อ LTF ได้สูงสุดไม่เกิน 500,000 บาท
อืม
หรือว่า RMF เมื่อรวมกับเงินสะสมเข้า Provident Fund กบข.
อืม
แล้วก็เบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญที่จ่ายในปีนี้ก็ต้องไม่เกิน 500,000 บาทอันนี้มันไม่ได้มีผลกระทบกับจากไอตัวเรทใหม่ที่จะประกาศเลยอะครับคุณยังคำนวณแบบเดิมในการซื้ออยู่
อืม อืม คือหลักในการซื้อเรายังยึดที่15%และไม่เกิน500,000 อืมอืม
ใช่ ใช่เพียงแต่ว่าการซื้อของคุณนั้นมันอาจจะทำให้คุณประหยัดภาษีได้น้อยกว่าเดิมซึ่งมันเป็นน้อยกว่าเดิมซึ่งถึงคุณไม่ซื้อคุณก็ได้น้อยกว่าเดิมเท่านี้อยู่แล้วเพราะกฎเขาจะประกาศใช้
อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นความต่างของการพิจารณา RL ในการรอเกณฑ์ภาษีนี้ผมยังไม่เห็นความจำเป็นว่าต้องไปรอทำไม
คือไม่จำเป็นต้องรอว่าง่ายๆนะ
มันไม่เกี่ยว
ก็คือใช้กรอบความคิดว่าไม่ว่ามันสุดท้ายจะฐานภาษีจะลงมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าเนื่องจากเรามีสิทธิ์ซื้อได้
กัน
15%กรณีLTF เนี่ย 15%ไม่เกิน500,000 ส่วน RMF ก็
ใช่ครับ
15%ไม่เกิน500,000เมื่อบวกรวมกับกบข
ครับ
Provident Fund ใช่ไหม
ครับเงินสะสมนะครับนับเงินสะสมคือบางท่านเนี่ยไปเข้าใจผิดไปนับเงินสมทบด้วยเป็นอะไรด้วยก็ยิ่งไม่ใช่เลยนะครับ
อืมอืม
อันนี้แล้วก็ตัวแทนขายบางที่บางแห่งก็เข้าใจตรงนี้ผิดเพราะเวลาเราพูดแค่กบข Provident
อืม
เขาก็เลยคิดสมทบกันไปด้วยอันนี้ฝากด้วยละกันอีกประเด็นหนึ่งซึ่งเรื่องเล็กๆกันนะครับแต่ว่าถามว่าแล้วภาษีใหม่มันจะกระทบกับยอดซื้อ RL ไหม
อืม
มันก็จะมีประเด็นบ้างสำหรับคนที่เป็นฐานภาษีช่วงต่ำๆเลยตรง 5% 10% ตรงช่วงแรก
อ๋อบางทีมันอาจจะหลุดไม่เสียเลย
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดถ้าคุณกลัวจริงๆนะครับคุณก็คิดเบส
อ่าอ่า
ฐานภาษีใหม่ไป
อืม
ว่าคุณจะลดได้เท่าไหร่
อืม
ตามฐานภาษีใหม่แล้วคุณก็ซื้อแค่นั้น
อืม
ถ้าสมมุติว่ามันคือจริงๆมันควรจะประกาศใช้นะผมเชื่อว่ายังไงก็ประกาศใช้แน่นอนล่ะ
อืม อืม
แต่ว่าถ้าสมมติมันไม่ใช่จริงๆก็จะได้ไม่ได้มีผลกระทบกับไปซื้อเกินสิทธิ์อะไรตรงนั้นไป
อืม
นะครับก็ดูจากตรงนั้นละกันแต่ว่าตรงนี้ก็เป็นส่วนน้อยอะครับส่วนน้อยมากเป็นผมมองว่ามันเป็นผลเล็กๆแค่นั้นเอง
อืม
อืมเอ๊ะภาษีใหม่นี่
อืม
ยังมีลุ้นได้ใช้ทันไหมคะเนี่ย
คือเขาใช้ประกาศใช้แน่ครับประกาศใช้แน่คือตอนนี้มติครม.ออกมาแล้วสิ่งที่เหลือก็คือว่ารอเข้าใจว่าเป็นประกาศทางกรมหรือประกาศอธิบดี
คือทันปีนี้แน่แหละ อืมอืม ครับ
เพื่อประกาศออกมาแล้วก็ส่งไปลงไอ้ ราชกิจจานุเบกษาเพื่อประกาศเป็นทางการ
อืม
นะครับอันนี้คือเหมือนกับเป็นขั้นตอนปฏิบัติเพื่อรองรับมติครม.ซึ่งมีผลแล้ว
อืม
มากกว่านะครับ
อืมอืม เพราะฉะนั้นไอ้ใครที่เกรงว่าจะไม่ได้ใช้ปีไม่ทันปีนี้เนี่ยผมว่ายังไงก็เขาคง เอาให้ทันแหละใช่ไหม
ใช่แล้วคุณก็ไม่จำเป็นต้องไปรอไปซื้อทั้งก้อนนะครับคุณก็ซื้อส่วนที่คุณเกินไปก่อนก็ได้แล้วก็ช่วงไอ้ตัวเลขมินเมสำหรับบางท่านเนี่ยก็คุณก็ไปว่ากันคำนวณเล็กๆเอาปลายปีเอา
อืม อืม อืมอืม
ตรงนั้นเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าคุณก็ไปคำนวณกันเป๊ะๆไม่ได้หรอกเพราะว่า
อืม
ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ยังไม่ได้ไปรวบรวมเลยว่าใบบริจาค ของตัวเองอยู่ไหน
อืม
ยังไงใช่ไหมอันนี้มันเป็นช่วงปลายๆแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็
ครับ
สำหรับคนที่เสียภาษีในอัตราที่สูงอยู่แล้ว 15% ของ RL ที่คุณซื้อถึงจะเต็ม2อันนี้มันก็ไม่ได้ช่วยให้คุณได้ถึงกับไม่ต้องเกณฑ์ไม่ต้องเสียภาษีเลยอยู่แล้ว
อืมอืม
นะครับยังไงก็มีส่วนที่ต้องเสียอยู่
อืม
อ่ะพอดีมีคำถามมาเลยนะคะบอกว่าถ้าซื้อเกินไม่ว่าจะเป็น RMF หรือ LTF ตรงนี้จะมีผลอะไรไหมคะ
ซื้อเกิน ส่วนที่เกินก็เสีย Capital Gain Tax เวลาขายครับ
ค่ะ
แม้ว่าจะถือจนครบแต่ว่าก็แนะนำว่าอย่าไปขายก่อนบางส่วนเพราะว่าเวลามันนับอย่าง LTF เนี่ยมันนับ FIFO หมายถึงเข้าก่อนออกก่อนนะครับภาษาอังกฤษมันมาจากคำว่า
อืม อืม
first in first out เนี่ย เวลาคุณขายมันจะไปนับของปีก่อนๆในกองนั้นที่คุณซื้อไว้มันจะวุ่นวายก็ถือจนครบไปแล้วคำว่า
อืม
capital gain tax ก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับคือเนื่องจากว่ายังไงก็ตามคุณมีกำไรคุณถึงจะเสีย คือเสียแค่บางส่วนพูดง่ายๆคือเอากำไรสมมติ ซื้อเกินไปแค่10,000 บาท
อืม
นะครับจริงๆมีสิทธิ์ซื้อได้ 150,000 ละกันจากเงินรายได้1 ล้าน
อืม
คุณดันซื้อไป 160,000นะครับซื้อเกินไป
อืม
10,000 ยอดขายเนี่ยเขาก็จะดูว่า วันที่คุณขายเมื่อครบ5ปีปฏิทินเนี่ย 10,000 ตัวเนี้ยมันเป็นจำนวนหน่วยเท่าไหร่
อืม
ตามนับแบบไฟโฟแล้วก็ ไอ้หน่วยเนี้ยเมื่อคุณขายตรงส่วนเนี้ยมันมีกำไรเท่าไหร่อันนี้บุคคลแต่ละคนต้องคิดเองนะครับเพราะบลจ.เองเราไม่ทราบว่าคุณจะซื้อเกินไม่ซื้อเกิน
อืม
นะครับแล้วคุณก็เอาไปตรงนี้ไปกรอกในพงด40วงเล็บ8ที่มันมีข้อที่บอกว่า ยกเว้นไม่ยกเว้น2ช่องคุณก็แยกไอ้ตรง5ปีปฏิทิน 150,000 ได้กำไรเท่าไหร่คุณกรอกไป
อืม
ส่วนต้นทุน 10,000 อันเนี้ยกำไรเท่าไหร่คุณก็แยกออกมาในการเสียซึ่งมันถามผมมันก็นิดเดียวครับ
อืม เอ๊ะแต่ก็มีบางคนบอกผมว่าจริงๆแล้วในทางปฏิบัติเนี่ยมันคือมันอีก5 ปีใช่ไหมนึกออกไหมคุณสุรินะ
อืม
ครับ
ไอ้5 ปีข้างหน้าสมมุติว่าเราซื้อเกินไปหมื่นอย่างคุณเสกสรรว่าแต่ในทางปฏิบัติเวลาเราขายไปจริงเนี่ยเขาจะรู้ได้ไงว่าเราซื้อเกินไม่เกิน
ถ้าสรรพากรเขามีการตรวจภาษีคุณเขาไล่ดูมันก็เจอได้อะครับ LTF มันไล่ไม่ยากครับแต่ว่าเขาจะไล่ไม่ไล่อันนี้ก็เป็นเรื่องแต่ผมแค่ไม่อยากจะให้เรา
อ๋อเหรอ มันไปมีปัญหาที่หลังว่างั้นอืม
บอกว่าเราทำตามกฎหมายตามภาษีมันตรงไหนที่ต้องเสียคุณก็ต้องเสีย
อืมอืมอืม
ตรงนั้นไปแล้วมันก็เป็นกำไรอะครับมันไม่ได้ไปกินต้นทุนอะไรของคุณมันทำให้คุณได้กำไรน้อยลงบางส่วน
มันแค่เสียภาษีกำไรใช่ไหม
ส่วนเกินเฉพาะ
ใช่
อืม
ส่วนเกินนะคะ
ใช่คืออยากจะอยู่ตรงนี้ใช่ชัดในจุดยืนตรงนี้นะครับว่า
อืม
สิทธิที่เรามันเป็นเรื่องของเกณฑ์ภาษีที่เขาประกาศมาเราก็ปฏิบัติตามตรงนั้นไป
อืม แต่นี้อย่างยกตัวอย่างสมมุติว่าเกินไป10,000นะฮะพอถึงเวลาขายสมมติว่ามันมีกำไรสมมติจาก10,000แล้วกำไร 1,000ก็เสียภาษี1,000ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเอาคิดง่ายๆแล้วกันว่าสมมติเราเมื่อกี้ผมบอก160,000ใช่ไหมฮะ
อืม อ่าฮะ
160,000ถึงเวลาจริงวันที่คุณขายเนี่ยคุณได้กำไรมา16,000
อืม
จาก160,000คุณได้เป็น107,600คิดง่ายๆกำไร16,000ไอ้ 15,000เนี่ยคุณถือว่าเป็นส่วนที่คุณไม่เสียอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
อันนี้ผมสมมุติว่าซื้อครั้งเดียวนะเพราะถ้าซื้อแยกมันย้าย FIFO เดี๋ยวงง
อืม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  อืม
ก็ เพราะฉะนั้นไอ้1,000ก็คือคุณกรอกเนี่ยคุณก็กรอกไปเลยว่าไอ้ตัวเลขที่คุณได้จากการขายเนี่ยตัวเลข176ตืดๆไป
อืม
ต้นทุน160,000นะครับ
อืม
แล้วก็กำไรที่ได้รับยกเว้นภาษีก็คือ 15,000 กำไรที่คำนวณภาษีก็คือ
อืม
1,000 และในแบบเนี่ยมันก็จะดึงเฉพาะพันเนี้ยตัวเลขเนี้ยไปคำนวณ
อืม อืม
แค่นั้นเอง
ซึ่งอันนั้นเสียภาษีเท่าไหร่
เสียภาษีก็เข้าไปอยู่ในพงดครับใน5ปีข้างหน้าอนาคตคุณเสียภาษีฐานอะไรมันก็ไปนับอยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
มันไปนับเป็นปกติครับ
อืมอืมอืมซึ่งจริงๆมันนิดเดียวอ่ะอืมมันไม่ใช่หมายถึงว่าเสียภาษี1,000ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
มันกำไรของไอ้1,000นั่นแหละ
ฐานคุณ 20% คุณก็เสียภาษี200
กำไรส่วนเกินใช่ไหม
ก็คือไอ้ 1,000อันนี้เอาไปบวกรวมเป็นรายได้ถูกไหม
อืม
ใช่ครับรายได้ที่ต้องเสียภาษีคือทั้ง 160,000เนี่ยคุณต้องกรอกเป็นรายได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันจะถูกดึงไปใช้เพื่อเสียภาษีแค่1,000เดียว
อ่า อ่า อ่าฮะ อืมอืมอืมนะเพราะนั้นก็อย่าไปกังวลกับมันมากแล้วแต่ก็อย่าซื้อเกินมากก็แล้วกัน
อืม
คือการประเด็นไม่ให้ซื้อเกินเนี่ยมันไม่ให้วุ่นวายทางภาษีนะครับแล้วก็
ใช่
สำหรับคนที่อยากลงทุนเราก็พยายามจะบอกว่าทุกๆบลจ.ที่เขามี LTF เนี่ยเขาก็มีกองแบบนั้นให้คุณเลือกอยู่แล้วผมเชื่อว่า90%มีครับ
หมายถึงว่าที่มันล้อกัน
ใช่ครับพอร์ตเหมือนกันวิธีการเหมือนกันอย่างบัวหลวงหุ้นระยะยาวของเราเองก็พอร์ตมันก็เหมือนบัวแก้วบัวแก้ว2เหมือนกับ
กองทุนปกติใช่ไหมอืมอืมอืม
หลายๆตัวของเราอยู่ครับ
อืม อืมอืมอืม
เอ๊ะกรณีที่ถ้าเกิดว่าบางท่านไม่ทราบอย่างนี้ว่ามันเป็น LTF RMF เนี่ยใช้สำหรับประหยัดภาษีแล้วเกิดไม่เป็นคนที่ไม่ถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษีแล้วไปซื้อ มันยิ่งไม่ยุ่งไปกันใหญ่เลยคะเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรครับถึงเวลาคุณก็กำไรไปยื่นแบบเสียภาษีแค่นั้นเองเสียภาษีคำว่ากำไรนะครับกำไรนะครับไม่ใช่เงินต้นเพราะหลายคนไปฟังว่าต้องเสียแล้วไปดันไปตีความเข้าใจผิดว่าคุณต้องเสียเงินต้นลงทุนมันไม่ใช่
ค่ะ
กำไรเท่าไหร่คุณก็ไปคำนวณตรงนั้นเอา
เฉพาะกำไรใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับ
อืม แต่ก็แนะนำกองทุนปกติทั่วไปน่าจะดีกว่าหรือเปล่าคะคุณเสกสรรหรือว่า
ถูกต้องครับถูกต้องเพราะกำไรกองทุนปกติเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐให้คนรู้จักเก็บออมรู้จักลงทุนในรูปแบบต่างๆ
อืม
อืม
กองทุนรวมเราเป็นหน่วยที่ผู้ลงทุนที่เป็นบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีอยู่แล้ว
อืม
กรณีเงินปันผลก็ถ้าเลือกหักหน้าที่จ่าย 10% ก็จบไปแต่ค่าแคปเกนตรงนี้ก็ไม่เสียครับ
อืมค่ะ
อืมอืม
อ่ะเผื่อว่าใครเข้าใจผิดนะคะโทรเข้ามาได้ค่ะ 026414191 SMS 4874101 เห็นมีอีกกองหนึ่งวันนี้ที่จะคุยกันกองบัวหลวงตราสารหนี้ชนิดระบุวันครบกำหนด 48/13 ตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณเสกสรรคะ
อันนี้ก็เป็นกองใหม่ของบลจ.ที่เพิ่งออกนะครับอันนี้คือพวก term fund พูดง่ายๆก็คือกองตราสารหนี้แบบมีระยะเวลาอายุประมาณ6เดือนนะครับ
อืม
ประมาณการผลตอบแทนของกองนี้เราคำนวณอยู่ที่ 3%
อืม
นะครับบุคคลธรรมดาลงทุนตรงนี้ก็ถือครบตามเงื่อนไข กำไรจาก Capital Gain ที่ได้ตรงนี้ก็ไม่เสียภาษี
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นข้อยกเว้นปกติของกองทุนอยู่แล้วนะครับตราสารที่ลงทุนเราก็ดูไว้เราคาดการไว้นะครับว่าเราจะไปเน้นลงทุนในตราสารที่เป็น ของแบงก์กรุงศรีนะครับแล้วก็ทาง Korea Development Bank อันนี้ต่างประเทศที่เกาหลีใต้
อืม
สองอันรวมกันตรงนี้ก็ประมาณ ครึ่งหนึ่งนะครับประมาณครึ่งหนึ่งโดยที่ rating ของตัว Korean Bank ก็ S&P เขาก็เซตอยู่ที่ A อยู่แล้วนะครับรู้สึกจะเป็น
อืม
A1 หรือยังไงนะครับไม่แน่ใจ
ครับ
แล้วก็อีกประมาณ 45% ก็เป็นเงินฝากลงในเงินฝากแล้วก็ตราสารที่เป็นของ Bank of China แล้วก็ตัว China Construction Bank นะครับที่ออกโดยฮ่องกงนะครับ rating ก็เป็น A1 S&P เหมือนกัน
อืม
45% แล้วที่เหลือก็อาจจะมีส่วนเล็กๆที่เหลืออยู่จากเงินก็อาจจะไปลงในตัวตราสารหนี้ภาคเอกชนที่เป็น Toyota Leasing นะครับ rating โดย Tris ก็เป็น Triple A คือ A 3 ตัวเลย
ครับ
แล้วก็มีพันธบัตรภาครัฐนิดหน่อยครับตามเศษตามคำนวณประมาณการผลตอบแทนหลังจากหักค่าใช้จ่ายการดำเนินการแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 3%
อืม
นะครับ IPO วันที่ 13 ถึง 19 พฤศจิกาครับ
ค่ะ
อืม
มีสายจากคุณฟังมาคุยกันค่ะคุณเสกสรรคะคุณยงยุทธสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับผม
ครับผมอยากจะขอถามคือผมเนี่ยตอนนี้อาชีพผมขับแท็กซี่
อืม
แล้วผมมีแฟนซึ่งไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่แฟนผมมีรายได้ เป็นเงินเดือน
อืม อืม
ครับ
ทุกวันนี้ผมเอาเงินไปฝากไว้กับธนาคารธนาคารหนึ่งซึ่งเป็นเงินออมที่ ฝากแล้วเราได้ดอกเบี้ยไม่เสียภาษีเนี่ยนะฮะ
อืม
ครับ
ทีนี้ตอนนี้ก็คือผมได้ดอกเบี้ยจากแบงก์เดือนประมาณ200กว่าบาทได้ทุกเดือน
อืม
ครับ
นะฮะคือมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆดอกทบต้นดอกทบต้นไปเรื่อยผมอยากจะทราบว่าการออมของผมอย่างเงี้ยแล้วก็อนาคตเนี่ยเขาจะมาตรวจสอบไหมว่าแฟนผมมีเงินออมแล้วเอาไปหักภาษีเป็นเงินเก็บอะไรอย่างเงี้ยเพราะแฟนผมเนี่ยเสียภาษีนะที่จ่ายอยู่ทุกเดือนทุกเดือนฮะ
เดี๋ยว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 ก่อนจดทะเบียนไหม
ไม่ได้จดครับ
ไม่จดแล้วไม่เกี่ยวกันดิ
อันนี้เงินที่คุณบอกคุณไปฝากได้ประมาณ2กำไรได้ดอกเบี้ยประมาณ200กว่าบาทอันนี้เป็นเงินของคุณหรือเงินของภรรยาครับ
เป็นเงินของผมแต่เข้าชื่อภรรยาครับเข้าบัญชี
อ๋อไปเข้าชื่อภรรยา
คือชื่อภรรยาเนี่ยนะครับคุณฝากธนาคารเนี่ยแล้วธนาคารก็บอกว่าเป็นเงินฝากที่ไม่เสียภาษีถูกไหมครับ
ครับ
อืม
ครับผมใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วไม่ได้มีประเด็นอะไรอะครับ
อืมก็ไม่เสียภาษี
เขาไม่ได้
ใช่ครับ
เอาเขาจะไม่มีการกลับมาตรวจสอบว่าแฟนผมมีรายได้แล้วมีเงินออมขนาดนี้ต้องเอามาหักภาษีตรงนั้นตรงนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยวครับคำว่ารายได้ที่คุณต้องเสียภาษีก็คือเงินได้จากเงินเดือนที่คุณได้ใช่ภรรยา
ไม่เกี่ยวอืม
ครับ
คุณได้ก็จะเป็น40วงเล็บ1นะครับอัน
ครับผม
อืม
นี้น่าจะเป็นปกติประมาณนี้
ครับ
ส่วนเงินตรงนี้เนี่ยเงินฝากมีหลายประเภทครับถ้า
อืม
อืม
ฝากออมทรัพย์แล้วดอกเบี้ยไม่เกิน 20,000 บาทต่อปี เนี่ย
อือฮึ
คุณก็ไม่เสียภาษีดอกเบี้ย
อืม
อือฮึ
นะครับแต่ถ้าเป็นเงินฝากประจำเขาจะหักหน้าที่จ่ายคุณ
ครับ
15% แต่มันมี
อืม
อือฮึ
เงินฝากบางประเภทที่เป็นลักษณะของสินมัธยะคือทยอยสะสมอย่างเงี้ยซึ่งได้รับยกเว้นภาษีตามกฎหมายอยู่แล้ว
อืม ของคุณยงยุทธเนี่ยคงประมาณนี้แหละอืม
ครับเพราะเท่าที่ฟังดูดอกประมาณ200กว่าบาทต่อเดือนเนี่ยก็น่าจะเป็นอยู่ในข่ายอันนี้ซึ่งถูกต้องอยู่แล้วธนาคารยังไงถ้าที่ต้องเสียภาษีเขาก็จะหักคุณถ้าเขาไม่หักคุณแสดงว่ามันอยู่ในข่ายที่ไม่ต้องเสียอยู่แล้วคุณไม่ต้องไปรวมครับ
อืม อืม อืม
โอ้
ยกเว้นกรณีออมทรัพย์ถ้าแบบเยอะดอกเบี้ยเกิน 2-3 หมื่นเนี่ยที่บอกเลยเมื่อกี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่เคสนี้ไม่ใช่อยู่แล้ว
คือไม่จำเป็นต้องเอาไปรวมเป็นรายได้ของคุณภรรยาถูกไหมฮะคุณเสกสรร
ก็ อ่าฮะ
ครับ
แต่ผมเอาเข้าทุกเดือนเดือนละหมื่นเดือนละหมื่น
อืม
ใช่ครับลักษณะเงินฝากลักษณะของเงินฝากที่จะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอืม
เป็นของการได้รับยกเว้นภาษีเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะของการทยอยสะสมไม่ต่ำกว่า24เดือนถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คือเหมือนกับสะสมไปแบบนี้คือว่า
อืม อืมอืม เขา เหมือนเรียกอะไรนะออมทรัพย์พิเศษอะไรนะอ่า
ใช่คือ จูงใจให้คนทยอยลงทุนทยอยเก็บออมอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ได้รับยกเว้นอันนี้มีประกาศเป็นทางภาษีอยู่แล้วครับแบงก์เขา
อืม
อ๋อ
ไม่ได้
อืม
ครับผม
ทำผิดอะไรครับ
อืม
ครับผมครับ
เคลียร์นะฮะ
ครับผมเคลียร์
ขอบคุณนะคะ
ครับครับอ่ะคุณอารยะสิริฮะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณอริยสิริค่ะ
ค่ะ พอดีคงอันนี้ขอสอบถามนิดนึงว่า ดิฉันไป เหมือนกับว่าไปบริจาคกับมูลนิธิแห่งหนึ่ง
อืม
ซึ่งพอมูลนิธินั้นก็บอกว่าบริจาคแล้วเนี่ยใบเสร็จของเขาคืนภาษี100% สมมติว่าดิฉันมีรายได้เดือนหนึ่ง50,000
อืม
บาท
อืม
เป็นรายได้จากงานก็ถูกหักหน้าที่จ่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าพอสิ้นปีเนี่ย
ครับ
ดิฉันมีตัวบริจาคอันเนี้ยอยู่100,000 บาท
อืม
เป็นการบริจาคครั้งเดียว100,000 บาท
อืม
แล้วนำใบเสร็จนั้นน่ะ
อืม
สามารถไปหักลดหย่อนภาษีได้100%คำว่า100%แปลว่าอะไรอะคะ
ก็คือไปลบจากไอ้รายได้รวมของคุณไง
คือไปลบรายได้รวมนะครับแล้วเป็นรายได้รวมก่อนเอาไปคำนวณภาษีไม่ใช่ว่าคุณจะเซฟภาษีได้ 100,000 บาทนะครับมันขึ้นอยู่กับฐานภาษีของคุณที่คุณเสีย
ใช่ใช่อืม ใช่
แล้วก็ลดลงมาสมมุติว่าฐานมันไปแตะ 20% นะครับสมมุติคุณก็อาจจะประหยัดได้ประมาณ 20,000 บาท
อ่า
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจริงๆฐานของคุณคาบเกี่ยวระหว่าง15หรือ20หรือ10อะไรเงี้ยตามฐานใหม่เนี่ยมันก็จะลดส่วนที่คำนวณลงมานะครับคำว่า
ครับ
100% เนี่ยผมว่าคำพูดเนี่ยอาจจะทำให้สับสนนะครับจริงๆมันก็คือลดภาษีได้ตามสิทธิ์ลดหย่อนได้1เท่าเอาไปใช้ลดหย่อนเอาไปหักจากรายได้ที่มาคำนวณ
อืม
แต่นิดนึงนะครับถ้าคุณบริจาคเยอะดูด้วยเพราะว่าหลักการของกฎหมายนะผมจำไม่ผิดเขาจะบอกว่าคือคุณมีเงินต้น
มันบริจาคเกินตัวไม่ได้ว่างั้นอืม
คุณมีรายได้แล้วคุณหักค่าใช้จ่ายต่างๆออกมาแล้วเนี่ยเขาจะให้ไม่เกิน 10% ของที่ส่วนที่เหลือที่จะมาคำนวณนะครับ
อืม อืม
ผมไม่รู้ว่า 100,000 นี่เกินหรือเปล่าหลังจากหักค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นตามที่เขาคิดว่าเขาจะคิดอะไรก่อน
อืม
ตรงนั้นก็ถึงแต่ถึงเวลาคุณกรอกในแบบเนี่ยมันจะบอกของมันเองโดยเฉพาะทางอินเทอร์เน็ตนะครับมันจะ fix เป็นระบบอยู่แล้วว่าอันนี้คุณได้เท่าไหร่ครับ
อืม
อ๋อโอเค โอเคค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณรัตติกร สวัสดีค่ะ
คุณรัติกรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อือฮึ
คือจะเรียนถามหน่อยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
ปิดวิทยุด้วยนะ
ปิดวิทยุก่อนนะฮะ
ได้ยิน
คะ
มันงงฮะอ่าอ่าอ่า
ไหมคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
อืม
คืออย่างนี้นะคะดิฉันเกษียณมา4 ปีแล้วนะคะ ฮัลโหล
ปิดวิทยุก่อนฮะ
ครับครับ
ค่ะ
มันย้อนไปย้อนมามันงงฮะฮะ อืม
ฮัลโหล
อ้าวเชิญค่
ครับผม
ค่ะ
ะ
คือเกษียณมา4 ปีนะคะแต่ซื้อ LTF ไว้แล้ว ครบหมดแล้วค่ะ
อืม
คือดิวหมดแล้วทุกกองแต่ยังไม่ได้ขายเนี่ยจะมีอะไรไหมคะ
อืม อืม
ไม่มีอะไรครับเคถูกต้องตามเงื่อนไขอยู่แล้วอันนี้คือ
ไม่มีอะไรอืม
ฮะ
LTF นะครับ LTF คือลงทุนโดยกฎก็คือ5ปีปฏิทิน
ค่ะ LTF ใช่ค่ะ
ผ่านเมื่อครบหมดแล้วเนี่ยคุณจะขายเมื่อไหร่ก็ได้แล้วเวลาขายเนี่ยก็
ฮะ
ไปยื่นในแบบภงด90
ค่ะ
ถึงคุณจะบอกว่าคุณไม่มีรายได้ที่เป็นเงินเดือนแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะครับแต่อันนี้เป็น
ค่ะ
อืม
สิริวงศ์และ8แต่ว่าเป็นการยื่นแบบเพื่อแสดงแบบเฉยๆแล้วคุณไม่เสียภาษีอยู่แล้วครับ
อ๋อแล้วถ้ายื่นแบบเนี่ยส่วนที่เกินกำไรก็เราต้องเสียภาษีแบบที่คุณ
ไม่เป็นไร
ไม่เสีย
ไม่
พูดใช่ไหม
ไงครับ
ต้องเสียไม่ต้องเสีย
อ๋อไม่ต้องเสียเลยเหรอฮะ
คือถ้าลงทุนถูกต้องตามเงื่อนไขคือไม่เกิน 15% ณตอนนั้นแล้วก็ครบ5ปีปฏิทินแล้ว
อ๋อตามเงื่อนไข ค่ะ
ตอนออกก็ไม่เสียครับ
ก็
อ๋อ
กรณีขายคืนออกมาก็จะไม่เสีย
คือทำตามสิทธิ์ถูกต้องทุกอย่างแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้คำถามอาจจะมาอยู่ตรงที่ว่าเอามันครบแล้วเนี่ยขายดีไม่ดีเนี่ยอันนี้แล้วแต่พิจารณาแล้วฮะคุณด้านนะฮะ
อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่อันนี้ขายดีไม่ดี แล้วแต่เราใช่ไหมคะ
อ่า
นะครับแล้วก็นิดนึงนะครับคุณรัติกรคือกรณีที่ถามว่าแล้วภงด90คุณต้องไปยื่นแบบหรือเปล่า
อ๋อ
จำเป็นไหมอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับโดยหลักการกฎหมายแล้วเขาบอกว่าให้ไปยื่นแสดงแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่ากำไรที่คุณได้จากการขายตรงนี้มันน้อยมากๆเข้าใจว่าไม่ถึง
อ๋อ
30,000 หรือยังไงเนี่ยมันไม่ถึงเกณฑ์ที่ต้องไปยื่นแบบก็ไม่ต้องไปยื่นแต่อันนี้ผมไม่
อืม
อ๋อ
แน่ใจเรื่องตัวเลขนะว่ามันเท่า
ค่ะ
อืม
ไหร่อันนี้ถามสรรพากรก็ได้ครับไม่ยาก
ค่ะ
คือตามหลักเนี่ยสรรพากรเขาบอกว่าเรามีรายได้เราต้องยื่นว่า
ไม่ได้เป็นประเด็นอะไร
ค่ะค่ะ
ง่ายๆ
แต่ว่าถ้ารายได้มันน้อยมากถึงไม่ถึงเท่านี้เท่านี้อาจจะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แบบอนุโลมไม่ยื่นได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่อันนี้ไปเช็คอีกทีนะครับอันนี้เช็คกัน
โอเคค่ะ
อืม
อีกทีหนึ่งครับ
ค่ะขอบคุณ
ส่วนสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยสมมติบอกว่ามันตอนนี้ว่าจริงมันก็เหมือนแปลงสภาพเป็นกองทุนปกติแล้วถูกไหมฮะคุณเสกสรรคือเราอยากขายก็ขายแต่ถ้าเราบอกว่าปล่อยทิ้งไว้
ค่ะ
ปล่อยให้ NAV มันโตไปเรื่อยๆก็แล้วแต่เราอันนั้น
อืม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 
นะฮะ
ค่ะ
อืม
โอเคค่ะขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
อืม
พักกันสักครู่ค่ะสายคุณยุวพรเดี๋ยวกลับมาคุยกันค่ะ
101 ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
โดยต้องการความชัดเจนในแนวทางลงทุนเลือก RMF และ LTF กองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 บลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร 1725 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 02 657 5757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย วางแผนการเงินวางแผนชีวิตวางแผนอย่างมั่นใจกับนักวางแผนการเงิน CFP
14 ปี บนเส้นทางที่ไทยเบฟมอบความอบอุ่น บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ยังคงเดินทางมอบความอบอุ่น ช่วยพี่น้องผู้ประสบภัยหนาวเป็นปีที่ 14 กับโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวปีที่ 14
ทำไม RMF LTF ของกองทุนบัวหลวงเป็นกองทุนแรกที่ผมเลือก เพราะเชื่อมั่นในความชัดเจนของแนวทางลงทุน เฟ้นหาตราสารจากธุรกิจอนาคตดี เน้นจับจังหวะที่ใช่เข้าลงทุน เพื่อสร้างโอกาสรับผลตอบแทนสม่ำเสมอในระยะยาว สอบถามที่ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 หรือกองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุน RMF LTF ของกองทุนบัวหลวง ชัดเจนในแนวทางลงทุน
14 ปี บนเส้นทางที่ไทยเบฟมอบความอบอุ่น บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ยังคงเดินทางมอบความอบอุ่น ช่วยพี่น้องผู้ประสบภัยหนาวเป็นปีที่ 14 กับโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวปีที่ 14